แอปกู้เงินบริษัทคนไทยแท้ๆ จดทะเบียนถูกต้อง ได้รับอนุญาตสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ลำดับที่ ห้าสิบสาม จากกรุงเทพ มีจุดมุ่งหมายนะให้คนไทยเนี่ยกู้เงินง่ายขึ้น ไม่ต้องเสี่ยงกับดอกเบี้ยมหาโหดแบบนอกระบบ สิ้นเดือนของใครที่กระเป๋าเบา แต่เจ้าหนี้โหดเหมือนเสือก็อย่าเพิ่งรีบกู้เงินนอกระบบนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายมาแนะนำเขาใช้ชื่อไทยๆด้วยนะ ซึ่งกู้เงินได้แบบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ ไม่เช็คเครดิตบูโร สมัครได้ทุกอาชีพนะแม้ว่าคุณจะขายของออนไลน์หรือว่าเป็นอาชีพอิสระแค่คุณมีแอปเนี่ยคุณก็สมัครได้เลยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สินเชื่อที่ว่านี่เขามีชื่อว่าเพดีนะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเพดีไม่ใช่เพพังแน่นอน แล้วก็เป็นสินเชื่อของบริษัทคนไทยแท้ๆอย่างที่บอกไป โดยบริษัท ไนตี้ไนท์สตาร์ จำกัดนะ ซึ่งได้รับใบอนุญาตแล้ว เขาจะมีสินเชื่อเพดีธรรมดากับเพดีพลัสซึ่งมันแตกต่างกันยังไง ในส่วนของเพดีธรรมดาเนี่ยจะได้วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะ เป็นวงเงินสูงสุดแล้วนะ ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งจะผ่อนได้หลายงวดนะ ผ่อนเบาๆ ไม่ต้องโดนตัดขาอย่างแน่นอน ส่วน เพดี Plus เนี่ยมันก็สำหรับลูกค้าเก่าที่ชำระดี วงเงินจะเพิ่มเป็น สองหมื่น บาท แล้วก็ผ่อนได้ยาวขึ้นนะ ตั้งแต่ หกสิบ วันจนถึง สองร้อยสี่สิบ วัน เงื่อนไขก็ดีขึ้นด้วยนะ แต่ดอกเบี้ยอย่างเท่าเดิม ทางแอปเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อเสนอให้อัปเกรดเองนะ ไม่ต้องทักไปง้อเขาหรอกทีนี้ถ้าคุณจะสมัครนะ แนะนำเลยนะ คุณอยากสมัครให้มันผ่านเร็วเนี่ย คุณควรจะเตรียมเอกสารให้ครบเลยนะ บัตรประชาชน เอกสารแสดงรายได้ อย่างเช่นสลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือน รายการเดินบัญชี แล้วก็หน้าสมุดบัญชี พร้อมกับข้อมูลสถานที่ทำงานที่ติดต่อได้ด้วย ต่อมาเนี่ยเป็นการสมัครผ่านแอปใช่ไหม ฉะนั้นคุณควรจะต้องใส่ข้อมูลตรงๆนะ อย่ามั่วเด็ดขาด เพราะว่าระบบเนี่ยเขาใช้เวลาตรวจสอบประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ถ้าเอกสารคุณผิดหรือว่ามั่ว คุณก็อาจจะต้องรอกันยาวๆเลยนะ การสมัครของเขาเนี่ยคุณเพียงมีรายได้ขั้นต่ำ เจ็ดพัน บาทขึ้นไป ถ้าคุณมีรายได้ไม่ถึง แนะนำแบบนี้ให้คุณเดินบัญชีเนี่ยให้มันมีเงินเข้าออกสม่ำเสมอนะ สักประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อนที่จะสมัครเข้าไป และสุดท้ายการสมัครเนี่ยเป็นการสมัครผ่านแอป ฉะนั้นโหลดแอปให้ถูกด้วยนะ iOS เนี่ยจะมีลิงก์ลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอป ส่วน Android เนี่ยจะเป็นลิงก์ซึ่งดาวน์โหลดในเว็บนะ หรือไม่ก็ดาวน์โหลดผ่านไลน์เท่านั้น เมื่อถึงคำถามโลกแตกนะ แล้วคุณเนี่ยควรกู้ไหม คุณควรนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องใช้เงินด่วน แต่อยากอยู่ในระบบ คุณมีอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์ คุณไม่มีเครดิตบูโร และคุณก็เป็นคนที่มีวินัยจ่ายหนี้จ่ายตรงจ่ายครบ แต่มันไม่เหมาะเลยนะสำหรับใครที่ใช้เงินไม่คิด จ่ายขั้นต่ำวนไป คนที่มีหนี้หลายทางแล้วก็แบกรับไม่ไหว รวมทั้งคนที่สมัครไว้หลายแอปนะ หวังว่าให้มันเนี่ยผ่านสักที่ อันนี้เสี่ยงติดเครดิตลบอย่างแน่นอน กู้ได้นะ ถ้ามันจำเป็นแล้วก็วางแผนการจ่ายหนี้ดีๆ อย่ากู้เพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นเขากู้ หรือกู้ไว้ก่อน เดี๋ยวคิดทีหลัง เพดีเหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วนอย่างมีสตินะ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่มีเครดิตดี ก็ยังมีสิทธิ์กู้ได้ แต่ก็ต้องมีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็พร้อมจ่ายตรงทุกงวด โหลดแอปไว้นะเผื่อวันหนึ่งคุณต้องใช้ เดี๋ยวรอจนจะต้องไปหาพี่กู้นอกระบบที่เขาดีดลูกข่างรออยู่ข้างบ้าน ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองโหลดแอปมาสมัครดูได้นะ ไม่ได้เสียเงินไม่ต้องโอนก่อน ไม่มีค่ามัดจำจำไว้เสมอนะ เงินกู้เนี่ยไม่ได้น่ากลัว ถ้าเรากล้าจ่ายแล้วก็มีแผน